นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อรายงานแผนการจัดซื้อวัคซีนการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิดในประเทศรวมถึงข้อเสนอและแผนรองรับของกระทรวงสาธารณสุขสำหรับเป้าหมายการเปิดประเทศภายใน 120 วันนายอนุทินกล่าวก่อนเข้าพบนายกรัฐมนตรีว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีกำหนดเปิดประเทศภายใน 120 วันแล้วจะต้องเดินหน้าเปิดให้ได้เพราะตามหลักแล้วจะต้องมีการประเมินความเสี่ยงความคุ้มค่าอย่างต่อเนื่องพร้อมย้ำเป้าหมายของการกระจายวัคซีนว่าจะต้องทั่วถึงตามแนวทางที่รัฐบาลกำหนดคือวัคซีนสำหรับทุกคนหรือวัคซีน for all ขณะที่การกระจายวัคซีนทุกอย่างเป็นไปตามสูตรตามระบบสามารถฉีดได้วันละ 300,000 โดส
วัคซีนก็ส่งไปตามสูตรการกระจายนะครับ เป็นข้อตกลงระหว่างสบค หน่วยงานแล้วก็กรมควบคุมโรคนะทุกอย่างมันก็เป็นไปตามระบบของมันหมด การฉีดวัคซีนก็เห็นนะก็ฉีดได้วันละ300,000นะประสิทธิภาพการฉีดวัคซีนก็มีนะครับ วัคซีนเนี่ยตอนนี้ก็ส่งทุกอาทิตย์ ตอนนี้เนี่ยพอมันมีสายพันธุ์อินเดียก็มีพวกบรรดานักวิชาการอาจารย์แพทย์ทั้งหลายที่เขาดูแลเรื่องของนโยบายวัคซีนอยู่ เขาก็มาดูว่าควรจะมี booster ไหมควรจะมีการฉีดผสมกันไหมอะไร เขาก็ศึกษาอยู่ตรงนี้เป็นต้น เราก็ต้องมีความพร้อมในการจัดซื้อจัดหาให้ทันเวลาแล้วก็ให้เพียงพอกับประชาชน
ด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข กล่าวภายหลังเข้าพบนายกรัฐมนตรีว่า นายกรัฐมนตรีสั่งการให้ดูแลเรื่องเตียงรักษาให้เพียงพอ เช่นเดียวกับการจัดหาวัคซีนที่ต้องเพียงพอ และทันต่อสถานการณ์ รวมถึงเป็นไปตามเป้าหมายที่นายกรัฐมนตรีกำหนดไว้ ทั้งนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขรายงานว่า มีความเป็นไปได้ที่จะดำเนินการตามเป้าหมายในการฉีดวัคซีนในจังหวัดภูเก็ตให้ได้70%เพื่อเตรียมพร้อมการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขยังได้จัดทำมาตรการรองรับเป้าหมายการเปิดประเทศภายใน 120 วัน โดยจะประเมินความพร้อมของแต่ละจังหวัด ซึ่งคาดว่าแต่ละจังหวัดจะทำเสร็จไม่พร้อมกัน แต่ในส่วนของจังหวัดที่พร้อมก็สามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวได้ก่อนตามแนวทาง Seal Route หรือการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดเกี่ยวกับการควบคุมโรค โดยเบื้องต้นจังหวัดที่กำหนดไว้อาจประกอบด้วย จังหวัดกระบี่ พังงา และเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือจังหวัดอื่นๆที่มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและพื้นที่เศรษฐกิจ ส่วนการระบาดคลัสเตอร์ใหญ่ที่จังหวัดยะลาได้มีการควบคุมติดตาม ขณะนี้รู้ตัวบุคคลที่กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆแล้ว โดยได้เข้าสู่กระบวนการกักตัวแล้ว พร้อมย้ำนโยบายเปิดประเทศภายใน 120 วัน มีเวลาให้ทำงานพอสมควร
ก็ต้องทำให้ได้ทางสาธารณสุขก็ได้จัดทำเป็นมาตรการนะครับในการประเมินความพร้อมของแต่ละจังหวัดจะได้รู้ว่าถ้าเกิดถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยเขาต้องยกระดับด้านใดนะครับไม่ว่าการควบคุมโรคก็ดีนะครับเรื่องการรักษาก็ดีนะเรื่องของการฉีดวัคซีนก็ดีมันต้องมีเป้าหมายว่าต้องฉีดวัคซีนให้ได้ระดับที่มีความพอเพียงต้องมีระบบการ ควบคุมโรคที่ดีก็ต้องทำระบบให้มีความพร้อม ก็ถึงจะเปิดประเทศเราจะระบุเป็นจังหวัดเพราะว่าเราคงทำเสร็จไม่พร้อมกันตอนนี้เสร็จไม่พร้อมกันเนี่ยเรามีเวลาถึง4 เดือนเราคิดว่าถ้าจังหวัดไหนที่มีความพร้อมเนี่ยก็อาจจะเป็นซีรูทมีเวลาให้ต้อง120 วันนะครับเราก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้ว